สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีพฤษภธาตุดิน 1-15 ธันวาคมปี 2566 งานเงินความรักนะคะ ราศีพฤษภธาตุดินนะมีดาวมฤตยู ความผันผวนปรวนแปรไป การปฏิวัติปฏิรูป ดีหรือร้าย ก็อยู่ที่ ดวงใครดวงท่านนะคะ อันนี้คือภาพรวมกว้าง พื้นดวงเดิมเป็นเช่นไรก็มาขอคำปรึกษาจากอาจารย์ Yui Payakorn ได้ค่ะ ราศีพฤษภธาตุดินดาวมฤตยูเดือนเมษายนปี 66 ยาวไป 7 ปีเต็มนะคะ 7 ปีเต็มนี้มฤตยูทับลัคนา ในเรือนศุกร์นะตนเอง ในเรือนดาวศุกร์ ศุกร์ดาวตัวแทนของความรักการเงินการธนาคารนะดี ชีวิตของเพื่อนๆพฤษภก็ดีในเรื่อง ดาวศุกร์นะคะชีวิตจะสุขสบาย หรือไม่ อยู่พื้นดวงเดิมค่ะ มีดาวเกต กระตุ้นมาทับลัคนา กระตุ้นส่งเสริมเป็นแรงเชียร์ให้ได้พบกับหนทางออกของชีวิต เกตมา สะพัดให้มฤตยูเกิด การเปลี่ยนแปลงไป ส่งแรงเอื้อม มฤตยูดาวเกต ส่งแรงไปถึงลาภนะลาภจากราหู ราหูกรรมอาชีพ ราหู เข้าไปอยู่ในเรือนอะไรก็วุ่นวายกับเรือนนั้น ราหูในเรือนลาภ ลาภดีหรือไม่ดีก็คือลาภ ลาภฟลุกๆความสำเร็จรุ่งเรืองเป้าหมาย นะ ตนเองมีดาวมฤตยูเกตทับลัคนาเกตกับ มฤตยูส่งแรงเอื้อมไปถึง ลาภผลที่ได้จาก ความสำเร็จรุ่งเรืองเป้าหมาย ที่มั่นคงเข้มแข็ง กับการงานการอาชีพการกระทำได้ลาภผลนี้ ก็ดูแลรักษาต่อไป ด้วย การเข้าไปเกี่ยวข้องกับเลือดลมกล้าขยัน มี ลาภผล จากผู้ใหญ่ จากคู่ครองคู่ค้าคนรักนะเข้ามา ส่งเสริมให้เลือดลมขยัน ความสำเร็จความรุ่งเรืองการงานลาภผล ตรีโกณไปที่นะเลือดลมกล้าขยันตรีโกณในเรื่อง คู่ครองคนรัก ตรีโกณไปที่ การงานอาชีพการกระทำหาลาภผล ตนเองนะคะ ได้กำไรชีวิตค่ะ อุปสรรคปัญหาเข้ามาเป็นยาชูกำลังค่ะ อริ สุขอริ สุขตนเอง สุขอุปสรรคปัญหา1 ธันวาคมความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก ดาวศุกร์นี้ก็ เล็งไปที่นะตนเองเล็งไปที่ พฤหัสในเรือนวินาศเบื้องหลัง การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ จากพระฤหัสนะคะ พระฤหัสนั้นก็คือ ลาภผลจากผู้ใหญ่ จากการงานอาชีพ จาก คู่ครองคนรักอันนี้ก็ มีโอกาสได้ลงทุน การแต่งงาน นะปุตตะ การลงทุนการแต่งงาน มีการเงินผลตอบแทนจากคู่ครองคนรักค่ะ การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งเพราะว่า มี การเงินผลตอบแทน จากคู่ครองคนรัก อาทิตย์ อังคารพุธ นะการเงินจากการลงทุน จากการที่ได้รับลาภผลการงานอาชีพรุ่งเรือง เปลี่ยนแปลง นะคะ มีการงานการสังคม อังคารพุธ อาทิตย์ เล็งไปที่ลัคนานะคะ มีความมั่นคง การเงิน การลงทุน ได้รับการสนับสนุน จากหุ้นส่วนเพศตรงข้ามค่ะ อังคาร เล็งลัคนาก็ เลือดตก เลือดตกยางออกมาบ้างนะคะ ก่อนที่จะ ได้รับ ผลสำเร็จจากการเปลี่ยนแปลง ชีวิตนะคะ ไม่มีอะไรจะเสียเลยค่ะ มีแต่ได้กับได้นะคะ ได้ลาภจาก ราหูนะการงานอาชีพความรุ่งเรืองความมั่นคงเข้มแข็ง นะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ด้วยประสบการณ์ที่ได้มา หายเหนื่อยเลยนะคะ อันนี้ก็มาดูกันที่ ชาวพฤษภกับไพ่ทาโร่นะคะ ภายใต้ฟ้าเบื้องบนลิขิตไว้ค่ะอันนี้คู่ค่ะ คู่ตามติดกันมา ตั้งแต่อดีตนะคะถ้าไกลไปหน่อย อดีตชาตินะคะที่เราเรียกกัน อดีตนะคะ ได้รับการ ผลักดันสนับสนุน เพื่อนการงานการสังคม การลงทุนค่ะ หว่านพืชพันธุ์อะไรเอาไว้นะคะ พืชพันธุ์เมล็ด งอกเงยตระการตาเลยนะคะ การลงทุน ได้ลาภค่ะ นี่ก็ได้คู่มาด้วย นะ สดใสตระการตาใช้แสงสดใสเลยค่ะ นะอาทิตย์ เล็งลัคนา เกิดความมั่นคง การลงทุนนี้สำเร็จค่ะ ได้พบคู่ ที่นำพา ให้ได้ลาภผลรุ่งเรืองชีวิตเปลี่ยน ตื่นเช้ามาสดใสเบิกบาน พบคู่สนับสนุน เกิดความมั่นคง กับการลงทุน ได้เดินทาง รีบเร่งขวนขวายเทคโนโลยีการสื่อสาร ได้มีบทร่วมกันค่ะ จะลุยไปข้างหน้าเลยนะคะ อาทิตย์อังคารเล็งลัคนา ลุยไปข้างหน้า แล้วบุก ลุยเข้าไป อังคาร ในเรือนอังคาร หุ้นส่วนคนรัก อังคารวินาศทางไกล มีหนทางไกล สิ่งที่ปรารถนาจะได้นั้น มันไม่ได้ก็เพราะว่าภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ ไม่ได้ก็ต้องทำใจ ได้ในสิ่งที่ไม่อยากได้ไม่ปรารถนา เมื่อทำใจได้ ก็ มุ่งมั่นตั้งใจ ลงมือทำคิดฝันอะไร ลงมือทำอาทิตย์อังคาร ลุยไปกับสิ่งที่ได้มา เป็นคนเก่งนะคะ งานทางด้านทหารตำรวจ งานการเดินทาง งานต่างประเทศพบคู่ก็ได้พบคู่ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนไกล อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะ โดยพื้นฐานตนเองแล้ว รักและชอบในการแข่งขันนะคะแข่งอะไรใดๆก็อย่าไปแข่งกับคนที่มีบุญบารมีเหนือกว่านะคะรบไปก็แพ้ค่ะ ความประมาทคือหนทาง ของชีวิต นะอันนี้เสี่ยงถูกที่ถูกทางถูกคนก็ได้พบกับคู่ คนไกลร่วมการงานสนับสนุนอาชีพคนที่สนับสนุนให้มีความรุ่งเรืองการงาน ลาภผล เกิดความมั่นคง ด้วยประสบการณ์ คนนั้นแหละ คือคนที่ใช่นะคะ คนที่ใช่ก็จะถอยห่างออกไป ความแน่นอนที่ว่าแน่นอนนั้น ไม่มีอะไรแน่นอนก็ต้องคอยระมัดระวังอารมณ์ของตนเองนะอังคารเล็งลัคนานะคะ คู่ นะ ตามติดกันมาไม่ได้มาหนึ่งนะคะมาเยอะ เลือกคนที่ใช่ก็นำไปสู่ความมั่นคงเป้าหมายได้ลาภผลค่ะ เก่งนะคะ วาสนาอ้าวก็ต้องระมัดระวังนะคะ วาสนาจะเห่งนะอันนี้อุปสรรคปัญหา ถ้าจะหาความยุติธรรมที่ไหน ก็หาได้ที่ตัวเรานะต้องระมัดระวังสุขุมรอบคอบ กับสิ่งที่ได้มา ยาวไปเลยค่ะ7 ปีเต็ม กับการบ้านการเมืองการปกครอง อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลพื้นฐานของความจริงนะคะ แม้ความจริงมันจะปวดร้าว เมื่อเรายอมรับได้ก็คลาย วานพืชพันธุ์ต่อไปนะคะ อันนี้มี ศัตรูนะคะ เจ้าหนี้นะคะ เจ้าหนี้ที่รักก็คอยระมัดระวัง เข้ามาเกี่ยวข้องลาภผลที่ได้ค่ะ เก่งวาสนาจะเฮง ก็ได้พบรัก กับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นหรือคนที่ผ่านความรักผิดหวังมานะ แต่งงานแล้ว มีการหย่าร้างมาค่ะ ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาแก้ไขได้ ด้วยเหตุและผลบนพื้นฐานของความจริง อะไรที่ไม่ใช่ก็จะถอยห่างออกไป สิ่งที่ใช่ก็จะยังคงอยู่ให้เราได้เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตนะ ได้พบคู่ต่างถิ่นค่ะขยายผล ความสุขออกไปนะได้พบกับคู่ที่ ชาว พฤษไปเกี่ยวข้อง ดวงพ่อไม้แม่ไม้ พบแล้ว ความรักนี้อยู่บนพื้นฐาน ของ สติปัญญานะคะ ไม่ใช่ที่อารมณ์นะดุมุทะลุ นะ คนที่ใช่จะยังคงอยู่สนับสนุนให้เกิดความมั่นคง ผูกพัน ตัวเองนะคะเรียนรู้ใฝ่รู้ศึกษาไม่สิ้นสุดนะคะ ถ้าเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารก็มีการเงินผลตอบแทนร่วมกัน กับการมุ่งมั่นหาลาภผลการงานอาชีพค่ะ แวดล้อมสภาพแวดล้อมแวดล้อมด้วยบุตรหลานบริวารนะแคล้วคล่องว่องไว ติดต่อคนต่างถิ่นเลือดลมขยันนะคะ ทะยาน move on ไปข้างหน้า ได้ทำการค้า กับคนต่างถิ่นที่ มีอะไรมาให้เรียนรู้เสมอนะคะหว่านพืชพันธุ์ เมล็ด ที่ผูกพันกันกับบุตรหลานบริวาร ด้วยประสบการณ์มีผลการเงินรายได้ ร่วมกันนะมีลาภผลร่วมกันในสภาพแวดล้อม ที่มาผูกพันกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ เป็นหุ้นส่วน คู่ค้ากันค่ะ ที่ตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม ความหวังกำลังใจค่ะ ก็คือในเรื่องคู่ถ้าติดขัดอะไร คู่นะที่มีบุตรหลานบริวารร่วมกันคนต่างถิ่นแดนไกลนี้ก็มาให้ยืมเงินไม่ต้องคืนก็ได้นะคะ เพราะว่า สนับสนุนประคับประคองให้ชีวิต การงานการค้าได้ มี การลงทุนต่อยอดนะมีคนรักมาสนับสนุน มีหุ้นส่วนการค้าให้ลาภ แม้อะไรจะเปลี่ยนแปลง แต่คนที่ใช่รักจริงหวังแต่ง มี ครอบครัวร่วมกัน จะช่วยเหลือประคับประคอง บทสรุปนะ ดีๆมีเสียในเสียก็มีดีค่ะภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะคะอกหักรักคุดผิดหวังลงทุนในเรื่องการเงินนี้ก็ถ้า มีปัญหาติดขัดก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางมี ความคิดโครงการในไอเดียในฝันเป็นจริงได้ก็เพราะว่าได้พบกับหุ้นส่วนร่วมการค้ากับบุตรหลานบริวารและคนรัก คนรักอาจจะ เป็นคนเงียบนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาสำหรับคนโสดที่อยู่ลำพังสันโดษก็เพราะว่า ตัดสินใจ ที่จะอยู่ในโลกของ ความฝันมายา ภาพลวงตาเรียนรู้ที่จะปล่อยวางค่ะคนมีคู่แล้วก็มีแต่ได้ลาภนะคะไม่มีอะไรเสียค่ะ มีแต่ได้กับได้เมื่อเรา เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง อันนี้ก็ควรหมั่นเพียรภาวนาถือศีลปฏิบัติธรรมสร้างจิตให้เข้มแข็ง โครงการไอเดียในฝันนะเป็นจริงนะร่วมกันกับบุตรหลานบริวารและคนรัก คอยสนับสนุน ให้มีการเงินรายได้แม้ติดขัดก็ได้คู่ มาช่วยเหลือให้ได้ลาภผล ชีวิตเปลี่ยนเพราะว่าได้พบกับคู่ที่ดีค่ะ อดทนได้รอคอยได้เสียสละได้อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนนะ ถึงที่ ลงมือทำไปนะคะ นะที่ผูกพันกันมั่นคง นะดาวอาทิตย์เล็งลัคนาได้รับ การสนับสนุนจาก หุ้นส่วน คนรัก อังคารเล็งลัคนาผ่านการ ต่อสู้แข่งขันมานะก็ได้พบคู่ที่ใช่ คู่ที่มาสนับสนุนก็คือ คนที่ ดูแล มีบุตรหลานบริวารร่วมกันมีหลักแหล่ง ใหญ่โตได้ทำมาค้าขายส่วนคนไม่ใช่ ก็วังเวงและไหววา การเงิน ติดขัดค่ะ มุ่งมั่นหมุนไปกับการสร้างความฝัน งานครูบาอาจารย์งานการกีฬา งานบุญกุศล นะ ชาลิตี้ใจดีใจบุญสุนทานนะคะ มีแสงสว่างที่อับปลายมองแล้วค่ะ comfort zone นะ transient เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราว เรามาเจอกัน